สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการเข้าค้นหาข้อมูลรายบุคคลของนักศึกษานะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องเข้ามาในไลน์ของเราเองก่อนนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าสกรในช่องที่ค้นหาเพื่อนนะคะ สังเกตง่ายๆค่ะ ก็จะเป็นวงกลมสีเหลืองๆ และมีคำว่าสกรตัวสีม่วงอยู่ตรงกลางนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ จะเจอหน้านี้ จากนั้นนะคะเราก็จะไปแตะตรงที่คำว่านักศึกษาค่ะ จากนั้นระบบก็จะขึ้นหน้านี้ให้แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะคะ แล้วก็เลือกใส่อำเภอที่เราเรียนอยู่นะคะ อย่างของคุณครูก็เป็นอำเภอสันทรายใส่เข้าไปเลยนะคะ และทีนี้เนี่ยระบบเขาก็จะให้เลือกนะคะว่านั่นนักศึกษาเนี่ยอยู่ระดับประถมมต้นหรือว่ามปลายนะคะ ก็เลือกตามระดับของเราได้เลย จากนั้นเขาให้กรอกบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ทั้งสองช่องเลยนะคะ ทั้งช่องด้านบนแล้วก็ช่องข้างล่างค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ข้อมูลรายบุคคลของนักศึกษาแต่ละคนนะคะ และสังเกตตรงมุมซ้ายมือด้านบนนะคะ ก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกค่ะ ตรงนี้เราสามารถเลือกดูตารางสอบผลการเรียนหรือว่ารายงานกพช ข้อมูลของเราได้เลยค่ะ ก็คลิกเข้าไปอันนี้เราจะดูตารางสอบก่อนนะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปก็จะมีตารางสอบของเรานี่นี่เลยนะคะ ตารางสอบอันนี้คือตารางสอบที่เราจะต้องสอบในเทอมนี้ค่ะ ในนี้นะคะจะมีข้อมูลของภาคเรียนที่เราเรียนที่เราต้องสอบนะคะ รายวิชา วันเดือนปีที่เราต้องสอบ เวลาที่สอบแล้วก็สถานที่สอบค่ะ และเมื่อเราย้อนกลับไปดูข้างบนนะคะ เราอยากจะดูข้อมูลอันอื่นๆ อีกเราก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลของเราอีกได้ค่ะ อย่างเช่นรายงานกพชนะคะ เช็คดูว่าเรามีกพชแล้วกี่ชั่วโมงค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ชั่วโมงกพชจะขึ้นโชว์ก็ต่อเมื่อทางเจ้าหน้าที่เขาได้อัพข้อมูลลงระบบแล้วเท่านั้นนะคะ และเมื่อหลังจากที่เราสอบเสร็จแล้วเนี่ยเราอยากจะทราบผลการเรียนของเราก็สามารถเข้ามาตรวจสอบผลการเรียนของเราได้นะคะ ทุกภาคเรียนที่เราเคยเรียนผ่านมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่ก็เป็นวิธีการเข้าดูข้อมูลรายบุคคลของนักศึกษาคร่าวๆนะคะ ยังไงก็ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ